ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงผมด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือกางเกงเพียงตัวละ5 Robux เท่านั้น หรือเสื้ออื่นๆอีกมากมาย เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิป พร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการรับ DJ Dynamic Dasher นะครับ เสื้อของฟิชชี่เนี่ยก็จะเป็น bit ชิ้นสุดท้ายนะครับหรือว่า Final Bit นั่นเอง ซึ่ง bit อันนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่าเป็นสีอะไรนั่นก็คือ Green Bit นั่นเอง ก็วิธีการรับเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ มันไม่เหมือน bit อันอื่นนะครับคืออันอื่นเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยถือว่าง่ายมากเลยนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มันยาวๆนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ มันยาวตรงที่ผมไปสู้กับบอสนี่แหละ เออผมไม่ได้ตัดคลิปนะครับ โอเค ผมลืมบอกนะครับว่าท่านผู้ชมนะครับต้องทำการได้ badge นี้มาก่อนนะครับ ก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ และลงคลิปไปแล้วด้วย ให้กลับไปดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำ DJ Dynamic Dasher นะครับ เพราะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ทำนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่ได้ของฟรีชิ้นนี้นะ โอเค วิธีการรับเนี่ยท่านผู้ชมนะครับทำการเข้ามา map Build A Boat for Treasure นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามา map แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมทำการกดรูปค้อนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการสร้างเรือนะให้ท่านผู้ชมเอาไม้เนี่ยทำการสร้างตามผมเลยนะครับ มันเป็นรูปเฉพาะเลยนะครับ ต้องสร้างตามผมเท่านั้นนะ สร้างแบบนี้นะครับ เป็นรูปอย่างนี้ โอเค แล้วก็กดตรงรูปดาวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ กดตรงรูปที่มันแบบเป็นรูปธงสีแดงนะครับ กดเก้าอี้มา แล้วก็ทำการกด2ลูกศรนี้นะครับ เป็นการหมุนให้มันเป็นแบบผมนะครับ ไปแปะตรงท้ายสุดแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า มันจะกลายเป็นกุญแจให้เรานะครับ แล้วเราก็หนีได้กุญแจมาแล้วนะครับ ต่อไปให้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวกดดูตรง inventory ก่อนนะครับ จะเห็นให้ดูว่า ตอนนี้เรามีกุญแจแล้ว โอเค แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการสร้างเรือแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ แล้วก็ทำการออกเรือนะ โอเคเดี๋ยวผมขอสร้างก่อนนะครับ สร้างแบบง่ายๆเลย กดออกเรือเลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทำการขี่เรือตามผมมาเลย มาตรงนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเราต้องเข้าไปในน้ำตกนะครับ เหมือนครั้งก่อนนะครับ ที่เราแบบ RB Battle Season 2นะครับที่เราเคยรับดาบกันนะครับ แล้วก็เข้าไปในน้ำตกเลยนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับยังไม่ได้ badge Arsenal เนี่ยท่านผู้ชมจะไม่สามารถเข้ามาในน้ำตกนี้ได้นะครับ เมื่อเข้ามากุญแจจะหายเลยนะครับ เหมือนมันตกไปในน้ำอะไรประมาณนั้นนะ วิธีการเปิดประตูนี้เนี่ยเหมือนครั้งก่อนนะครับ ที่เราเคยรับดาบสีฟ้ากันนะครับ ก็คือให้เราดูตามขวด potion นะครับ ก็ขวดแรกนะครับเป็นสีเหลืองก็คือกดสมุดสีเหลืองอันแรก ขวดที่ 2 เป็นสีแดงก็กดสีแดงอันที่ 2 โอเค ต่อไปเป็นสีชมพูนะครับ ต่อไปก็เป็นสีเขียว เอ้ยสีฟ้าสีฟ้า ใช่ไหม ใช่สีฟ้าหรือเปล่า โอเค ฟ้าแล้วก็เขียวนะครับ ฟ้าแล้วก็เขียว เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะครับ ต่อไปกด Inventory ของท่านผู้ชมมานะครับ ซึ่งใน Inventory ก็จะมีกุญแจที่เราทำไว้เมื่อกี้นะ เสียบเข้าไปในกล่องนี้เลยนะครับ ประตูด้านหน้านะครับ ก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับ เราก็รอประตูเปิดไปนะครับ มันกำลังเปิดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับ เราต้องเล่นให้ผ่านนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นด้วยนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยไม่ยากหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ก็วิธีการเล่นเนี่ยเมื่อท่านผู้ชมมานั่งเก้าอี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมทำการบังคับไอ้ลูกกลมๆสีฟ้านะครับ คือการกดขึ้นลงหรือซ้ายขวานะครับ เป็นรูปลูกศรนะ แล้วก็ท่านผู้ชมกดสัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นการวางระเบิดนะครับ มันวางได้แค่สูงสุด 2 ลูกนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันระเบิดไปนะครับ แล้วก็ระเบิดของท่านผู้ชมเนี่ยต้องกระจายไปโดนลูกกลมๆสีแดงให้หมดนะครับ จะเป็นการชนะเกมนะครับ ถ้าไม่จบ เอ้ย ถ้าไม่ชนะเนี่ยท่านผู้ชมก็ทำการเล่นใหม่นะครับ ซึ่งผมแนะนำนะครับ ให้หาเพื่อนมาอีกคนนึงนะครับ ที่เขามี badge Arsenal แล้วนะ แล้วก็ให้เรานะครับทำการมามองมุมมองผ่านกระจกสีส้มหรือสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มองไปที่จอมอนิเตอร์ของเพื่อนนะครับ ที่เพื่อนเรากำลังเล่นเกมอยู่นะครับ เพื่อนเราต้องเล่นให้ผ่านด้วยนะครับ ถ้าเกิดแบบเราเป็นคนเล่นก็ให้เพื่อนเรามามองตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนเป็นคนเล่นเราก็มามองตรงนี้ แล้วก็เล่นให้ผ่านนะครับ ขอบคุณช่อง Blue Water ด้วยนะครับ ที่เข้ามาเล่นเกมให้ผมนะครับ แบบมาช่วยผมในการทำ EVENT นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเขากำลังเล่นนะครับ ใกล้จบแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เกมจบแล้วนะครับ โอเค คนที่กำลังดูกระจกเนี่ย หรือว่าเรานะครับ เตรียมพร้อมนะครับ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นโค้ดตรงนั้นไหมครับ มันจะมีเลขบอกนะครับ ซึ่งผมได้เลขเป็น 7798 นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมมาที่ประตูตรงนี้แล้วก็ใส่โค้ดตามที่เราเห็นนะครับ เมื่อกี้เลขมันจะบิดเบี้ยวนิดนึงนะ มองให้ออกแล้วกัน เมื่อใส่โค้ดถูกนะครับ ประตูจะค่อยๆเปิดนะครับ แล้วก็เราต้องทำการไปเล่นเขาเรียกว่าไง สู้กับบอสนะครับ เราต้องเล่นให้ผ่านด้วยนะ ผมแนะนำนะครับให้ท่านผู้ชมทำการเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปเล่นเนี่ย ผมไปเล่นคนเดียวนะ ซึ่งมันจะแบบเขาเรียกว่าไง มันจะเล่นยากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าผมก็ผ่านมาได้นะ โอเค ถามว่าทำไมถึงเล่นยากกว่าเดิมเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามาในประตูนี้ก่อนนะครับ เข้าไปเลย สถานที่ที่คุ้นเคยนะครับ เหมือนที่ผมเคยรับดาบสีฟ้าตอนแต่ก่อนเลยนะ โอเค ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการเดินไปด้านหน้าเลยนะครับ โอ้ยเพื่อนผมหายนะครับ ผมนึกว่าคุณบูบัตเทอร์เขาจะมาเล่นกับผม เขาหายไปแล้ว โอเคทำการมาเล่นเลยนะครับ มันจะเป็นหุ่นยนต์ตัวเดิมนะครับ แต่แค่โหดขึ้นนะครับ อ่ะ ซึ่งถามว่าทำไมถึงควรเล่นหลายๆคนนะครับ เวลาเราแบบเราตายใช่ไหม ถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นหลายๆคนเนี่ยแล้วเพื่อนเรานะครับยังอยู่ใน map อยู่แล้วเราตาย เราก็จะแบบ อยู่ตรงประตูตรงนั้นนะครับ ด้านหน้าอยู่ก่อนนะครับ แล้วเพื่อนเราก็จะเล่นแทนเรานะครับ อะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็พอผ่าน wave ต่อไปเนี่ย เราก็จะสามารถกลับมาเล่นใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องแบบ เริ่มเล่นใหม่ทีเดียว เหมือนตอนที่ผมเล่นคนเดียวนะครับ คืนนี้ผมเล่นคนเดียวเนี่ยพอผมตายปุ๊บผมต้องเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ อ่ะ โอเค ซึ่งถ้าเกิดเลือดเราน้อยมากๆเลยเนี่ย พอผ่านไปแต่ละ wave เขาจะให้เลือดเราเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ตอนนี้ใกล้จะจบ wave แล้วนะครับ ก็เห็นไหมเลือดผมน้อยมาก เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เลือดผมเต็มแล้วนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ มันเป็นการแบบเพิ่มเลือดในแต่ละ wave นะครับ อันนี้เล่นคนเดียวจะลำบากหน่อยนะ จะไม่มีคนเล่นแทนให้นะครับ วิธีการจบเกมนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า robot นะครับจะทุบเรานะครับ มันก็จะมีระยะทุบบอกนะ ก็ให้เราเดินไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็หลอกให้ robot นะครับ มันทุบปุ่มทำลายตัวเองนะครับ ซึ่งมันก็จะแบบลีลาหลายรอบมากเลยนะ คือแบบพอจะทุบปุ๊บก็ไม่ทุบมันก็ดีดออกนะครับ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือวิธีการจบเกมนะครับ ก็ เกมจบแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะได้ Green Bit แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Green Bit โผล่มาให้เราเห็นแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการไปเก็บเลยนะครับ ไม่ใช่กดคลิกเหมือนครั้งก่อนนะครับ อันนี้ให้เราทำการเก็บเลยนะครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับทำการไป map RB Battle นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ รอมันโหลดนะครับเมื่อเข้ามา map เมื่อเข้ามา map นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะบอกว่าเราได้ Green Bit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดตรง Inventory เหมือนเดิมนะครับ กดรูปดาวแล้วก็ใส่ Green Bit นะครับ มันก็จะเป็นกลองประมาณนี้เลยนะครับ ใช่กลองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ หรือว่าลำโพง แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ เดินไปที่สถานที่เดิมเลยนะครับ ที่เราเคยส่ง quest ในแต่ละ bit นะครับ ตรงนี้ทำการใส่โค้ดเหมือนเดิมเลยนะครับ 7278 ตัว 222 666 333 นะครับ โอเค ก็ขึ้นลิฟต์ไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือน 2 ชิ้นก่อนนะครับ แล้วก็รอลิฟต์มันขึ้นนะ แล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมต้องทำต่อไปเนี่ยเหมือนเดิมเลยคือการ obby นะครับ โอเค เดี๋ยวผม obby ไปเลยนะครับ เมื่อท่านผู้ชมมาหาคนนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชมทำการกดรูปนิ้วนะครับ เอ้า ได้ของฟรีเลยเหรอ เอ้า มันไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับ ที่เขาจะพูด เอ้ย หรือว่ามันบั๊กผมไม่รู้นะครับ แต่เราก็ได้ของฟรีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันไม่มีคำสนทนาขึ้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นไงครับสำหรับวิธีการรับก็ง่ายกว่าชิ้นอื่นเลยนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อและกางเกงคริสต์มาสให้ผมด้วย คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มีคำถามอะไรสงสัยถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ